โอ้ เบิดเทอเลอร์บานนี่คัก เอาถึงพริกถึงขิงฮะ รอบนี้ว่ายังไง โอ้โห ประเภทว่าผงชูรสไม่ต้องใส่ครับ โอ้โห ไป แม่ ทีเด็ดเมืองสว่างฮะ แม่สองคันนี้น่าจะเป็น ทีเด็ดของแถวนี้ไปแล้ว แม่ป๋าแกฝีมือมากเลยครับ ขับฟอร์ดเด็กกวาดเมีย แม่น เถียงกันเป็นปกติดอกพ่อกับลูกห้ามเฮ็ดงานนำกันเขาว่า
เพราะว่าอันนี้พ่อกับลูกเฮ็ดงานนำกันน่ะพวกกินเนาะ
สิเว้าบ่ค่อยลงรอยปานใดเด้พ่อกับลูกนี่ ถ้าแม่นเว้านำความแม่นว่า อันนี้ต่างแห้งเนาะต่างคนต่างแห้งด้วยกันเด้ เลยแห้งตืมไปอีก เออ เอาขออนุญาตยืนอยู่ไกลๆเติบเลยครับ รถสองคันมันบ่จักหมองหลีกพี่น้องเอ้ย
ออกจากอุ้มนี่ก็เน้นแหละ ไอ้ อุ้มจะเอาเรื่องตีกับตีไปเป็นนานเป็นนาน
จอดทาได้แล้วว่า ถอยออกมาเพราะไงเสียบ น่ะ
หาสี่
จัด15 นาทีไปเลย ไปตัดสองอัน
สาม
โอ้
ตอนนี้ไม่ใช่
กล้องคอยโฟกัสแต่ฟอร์ดไว้ตอนแห้งๆมั้งหัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ